บอกเขาหมดด้วยว่าเราจะตบไม้ตบมือทำไมอ่ะ
อยากให้เขารู้ว่าเราอยู่กันแล้วนะฮะ
แล้วเราอยู่กับซีดีนะฮะ
ซีกันทีค่ะ
อ่
ซีดีสวัสดี
สวัสดีค่
า
ครับสวัสดี
อ่
ะ
ครับสวัสดีคุณ
า
มา
พ่อน้องซีดีด้วยนะฮะ
สวัสดีคุณพ่อนะคะ
พ่อด้วย
คุณพ่อคุณพ่ออายุสามสิบเจ็ดกล้องจับหน่อยกล้องจับหน่อย
พ่อ พ่อ พ่อหล่อกว่าอย่างเงี้ย
คุณพ่อชิคกี้พายกิ๊กกิ๊กมากเลยนะฮะ
ชิคชิคกี้ได้เลยนะ
ชิคกิดาฟาฟิลจิกดิวติ้งหน่องครับผม
อ่าชิคกี้ติ๊งหน่อย
ชิคกี้พายพี่จริงๆน่อง
อะ
คุณ
มาก
อะไรนะอะไรนะเอาใหม่สิ
พ่อชิคกี้ติ๊งหน่องมาก
ได้ครั้งได้ครั้งเดียว
อะไรชิกกระดาวจิกจิก
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ไม่กระเดา
ไม่ไม่
ที่อะไร อะไรไม่ใช่
คุณแม่ฮะ
ชิคกี้ดาวชิคกี้ดาวเลยนะ
ไม่ไม่พูดว่าไงนะ
ชิกิดาฟาฟิลจิกดิวติ้งหน่องครับผม
ชิคกี้ดาว
ชิค ชิคกระดาวฟ้าวฟิวชิคกระดิวติ้งหน่อง
เออ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
อ๋อ
คุณพ่อ
มันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมใช่ไหมที่จะได้เอามาร่วมกันเป็นแบบถ่าย
ใช่ครับคือ
เอ็ม วี ของหนู
ใช่ครับคือให้ให้ให้คนที่อยากถ่าย เอ็ม วี กับเราสิบคนครับเป็นผู้โชค
เออ
อืม
ดีถ่ายรูปตัวเองเซลฟี่แล้วก็แฮชแท็กมาที่
เออฮะ
ซี ดี I miss you ลง Instagram แล้วผมก็จะเลือกมาเล่น เอ็ม วี ด้วยในวันที่สองครับ
โอ้
อ่า
ได้เล่น เอ็ม วี กับซีด
ครับ
ี
ใช
ผม
ดีดี
นะฮะ
่
นะ
นี่ฉันอยากมีลูกทันใช้แบบคุณพ่อจังเลยอ่ะ
ปรึกษาคุณพ่อเขาสิ
น่าจะไปเป็นเมียพ่อเขาสิบแปดปีที่แล้วมีลูกเลยเนี่ย
โห
พี่นุ้ยรักษาพรหมจรรย์อยู่ไหมครับ
ถือพรหมจรรย์อยู่เห็นไหมซีดีตัวจริง
จูแค่ถือแต่วางตอนไหนก็ยังไม่รู้ไงเข้าใจไหมก็ถือที่เล่นไปอย่างนั้นเขา
ขาหนูขา
ถือที่ นี่นี่นี่อันนี้
รักษาภาพลักษณ์ด้วยค่ะหนู
อันนี้คือไงถือพรหมจรรย์จริงๆพี่ confirm
ครับผมว่า
นะ
แล้วทำไมต้องทำนิ้วงี้ด้วยล่ะ
งั้นนะครับ
ช่วยให้เกียรติด้วยนะฮะอ่ะซีดีวันนี้มาส่ง
อ่ะ อ่ะซีดี
ครับ
เพลงนะฮะ
อ่าเพลงอะไรคะชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงว่า I miss you ครับผม
I miss you
เออ
แปลว่าฉันคิดถึงเธอเออ
ใช่แล้
เออ
ว
เพลงนี้เป็นแนวแบบว่า
เป็นแนวไหน
อ่า แนวดนตรีจะเป็นเป็น แนวป๊อปครับ
medium medium
ค่ะ
ใช่แล้วก็จะใส่สไตล์การร้องฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี ลงไปก็เป็นแบบ
สไตล์เรา
ใช่ครับเป็นเป็นตัวตนเราขึ้นมา
อืม
อืมอ่ะ
ครับผม
ก่อนทำเพลงนี้เราให้เขาเรียกว่าอะไรนะ
มีทำการบ้านเป็นื
อ ม
ก็ก็เยอะเลยนะครับคือคือพี่ผู้ผู้เอ้ยพี่โปรดิวเซอร์เนี่ยแบบว่าให้โอกาสเราแบบว่าคิดเยอะมากเราอยากทำอะไรเขาก็เปิดโอกาสให้เราหมดเลยอย่างอย่างมีท่อนที่แบบเป็นจังหวะว่างๆผมก็อยากลองแต่งแรปดู
ยังไงบ้างเอ่ย โปรดิวเซอร์ อ่า อืม
เพราะผมชอบด้วยแล้วก็ลองแต่งไปแล้วก็ได้ได้ออกมาด้วย
อืม
ขายขายไป
อ๋อ
ใช่ครับผมก็ลองขายไป
โปรดิวเซอร์ก็โอเค
เออขอขอฟังสดสดแรปสดสด
ใช่ ได้ครับ Yeah อ่ะฮะอ่ะฮะ I miss you ก็คิดถึงเต็งจริงๆนะก็อยากจะถามเธอว่าคิดถึงกันบ้างไหมครัชหัวใจมันโวยวายทุกครั้งที่เราไม่พบหน้ามัน crazy มันเขาจะบ้าเพราะว่าอยากจะพูดตรงๆออกไปว่าอับว่า I miss you girl
อ่า นี่
ฟังไม่ออกว่ะ
รุ่นป้ารุ่นป้าฟังไม่ทัน
ขำสำลักเลยคิดถึงคุณคัช คัช
คุณแม่เป็นแนวพี่ชลินนันท
ครับ
พี่สุ
นาคร
เออพี่อ้วนมันต้องรุ่นนี้
เทพวงศ์กำแหง
ผมก็ฟังครับผมผมก็ฟัง
มันต้องแบบนี้
เออ
โจอีบอยนี่ก็ยังไม่ทันนะพี่อ้วนอ่ะ
เออ
โจอี้บอยใช่ไหม
เกิดไม่ทันเหรอ
ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขัดรองเท้าอ๋อนี่ก็โจอี้บอยเนี่ย
ต้องขัดรองเท้า
เ
ทานอยู่
อ๋อ
ออ
ครับครับครับ
อันนี้เป็นแนวแบบคุณต้องปรับเปลี่ยนการฟังกันเป็นวัยรุ่นไง
อ่า อ่าไม่คือ คือเมื่อสักครู่นี้พี่มีความรู้สึกมันสนุกดีอะเพลงอะ
ครับ
อืม
เออ
อ่าแล้วก็เนื้อร้องเนี่ยอ่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ครับ
อืม
มันจะเกี่ยวกับเอ่อเวลาที่แบบเราเจอใครคนหนึ่งแล้วเราถูกใจคนนั้นเราชอบคนนั้นแบบว่าพอเราเราเห็นหน้าคนนี้ครั้งแรกแล้วพอกลับไปไม่ว่าเราจะทำอะไรแบบ ไปเรียนอ่านหนังสืออาบน้ำหรือกินข้าวอะไรก็จะเห็นหน้าคนนี้ตลอดก็จะแบบเป็นเพลงแบบอ๋อไม่ไม่ได้แต่งเองครับแต่งแต่งท่อนแรป
แต่งเองหรือเปล่า อืม
ท่อน
เอง
ท่อนแรป
แรปอย่าง
ใช่
อ๋อท่อน
เดียว
เอง
แรปอย่าง
ใช่ครับผม
อืม
เดียว
แล้วก็จะแบบว่าช่วยพี่โปรดิวเซอร์เขาคิดแบบว่าผมก็อยากลองแบบว่าได้เป็นตัวตนผมมากขึ้นตอนแรกจะเป็นแบบดนตรีป๊อปใสๆมากก็แบบ
อืม
อืม
เอ้ยพี่ผมอยากได้แบบได้ beat ตึบๆหน่อยให้แบบเต้นไปได้ด้วยโยกไปได้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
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 คำว่าเต้นไปได้ด้วยโยกไปได้ด้วยมีท่าเต้น
โอ้โห
มีท่าโยกไหม
ไม่มีท่าไหนไม่เต้นเลยครับผมไม่มีอะไรนะครับ
ก็เธอบอกว่าเต้นไปด้วยโยกไปด้วยฉันอยากดูท่าเต้นกับท่าโยกของเธอ
โอ๊ย มีครับมีครับมีครับต้องรอดู เอ็ม วี ละ
เอ
เอ
กัน
อวันที่สองถ่ายทำ
อ
ใช่ครับผม
เออ
เออ
แล้วแล้วตอนนี้อ่าอ่าพวกเซลฟี่เนี่ยส่งเข้าไปเยอะยัง
เราต้องรอดูว่า
โหประมาณเช็คเมื่อเช้าประมาณสามพัน
สามพันอ่ะสามพัน
โอ้โห เลือกกี่คนอ่ะ
ในสามพันมีกระเทยกี่ตัวดูแล้ว
สิบคน ก็ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับผม
แต่เราส่ง
เขาไม่ได้เขาไม่ได้โฟกัสตรงนั้นพี่อ้วน
บางทีก็
แยกไม่ออกเพราะกระเทยต้องส่งเยอะมาก
ผมดูคนที่จิตใจครับผม
เออ
อ่า แบบนี้นะฮะ
สิบคนจากสามพันคนเลือกยังไงก่อนดีกว่า
เออ
เออ
ก็
เราเป็นคนเลือกเองไหม
ก็ผมเป็นคนเลือกเองแล้วก็ให้พี่ทีมงานเลือกอีกทีหนึ่งครับผมว่าแบบ
อ่า
อืม
เอ้ยคนไหนจะแบบบางคนแบบว่าส่งมาแต่ไม่ว่างหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันลองดู
อืม
อ่ะเดี๋ยวถามนิดหนึ่ง
ครับ
ทำเธออ่าเธอเลือกคนถ้าอ่าส่วนหนึ่งนะตรงไหน
ผมว่า
เขาจะได้รู้เหรอ
น่าจะตรงที่แบบว่ามีความเฟี้ยวฟ้าวในตัวหรือเปล่าแบบว่า
ให้ตรงคอนเซปต์เรา
ใช่ให้แบบกล้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ดีกว่า
จิกดาวฟาวฟิลจิกดิวติงน่อง
จิกกระดิ้วปึ๊กปึ๊ก
ปึ๊กปึ๊ก
อะไรนะ
ซิกดาวฟาฟิลซิกดิวติง
จิกกระดิ้วติ้งหน่อง
อ้าว
หน่องเออนี่จดเลยเพราะกลัวพูดไม่ถูกนี่พูดตรงๆนะ
ครับผม
เออหรือง่ายๆว่า
อันนี้เป็นซิงซิงเกิลแรกของเราที่เราออกออกจาก
ค่ะ
ใช่ครับ
เอ่อการประกวดมา
ใช่ครับผมซิงเกิลแรกคือแฟน
อ๋อซิงเกิลแรกเลย
ใช้ระยะเวลาขนาดไหนนะ
คลับรอนานมากประมาณ เอ่อเกือบปีนะครับ
เกือบปีเกือบปีที่
ครับผมก็เพราะ
ซิงเกิล
ซีดีจะได้
ตอนนี้เดอะส
แรก
มีเพลง
ตาร์สิบเอ็ดมาแล้วต้องรีบออกก่อนเดี๋ยวจะขายไม่ออกครับผม
เออขายออกแล้วแหม
โอ้พ่อคุณ
อ่ะตอนที่ว่าเป็นเดอะสตาร์เนี่ยก็ยังร้องเพลงคนอื่นบ้างอะไรบ้างพอมาเป็นเพลงของตัวเองเป็นยังไงมันยากไหม
ครับผม อืม ก็มันก็ยากนะครับเพราะว่ามันต้องหาตัวตนของตัวเองออกมาว่าแบบเอ้ยเสียงเราจริงๆเป็นยังไงเพราะว่าบางทีแบบเราร้องเพลงคนอื่นแล้วก็ฟังเพลงของคนอื่นเยอะเราก็ยังหาเสียงตัวเองไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่ว่าพอเราได้มาร้องเป็นสไตล์ตัวเองเราก็ต้องหาตัวเองให้เจอครับ
อืมเจอยัง
อืม
เจอนะครับผม
เจอแล้วเ
เออ
ครับผม
จกระดิ้วเดาดาวอะไรเนี่ยนะของเธอเนี่ย
นี่ติ๊งหน่องติ๊งหน่อง
ทิ้งหน่องของเธอเนี่ยนะ
อันนี้ใครคิดอะใครคิดอะ
ใครเป็นคนคิดคำอะไรพวกนี้น่ากลัวจังเลยอะ
โอ้ยผมผมผมมีผมผมดูใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับดูใน Instagram แบบเฮ้ยเห็นคนพูดเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะเอ้ยเอามาแบบ
เออ
เออ
น่าสนใจอะไรแบบนี้
เอามาผสมผสานกันว่างั้นเถอะ
ครับผมครับผม
อืม
เออ
ใช่
เออ
แล้วมันก็จะกลายเป็นคำฮิตในไม่ช้านี้
อืมอ่ะใครๆก็รู้ว่าซีดีแบบถนัดเต้นมากกว่าร้อง
เออ
ครับครับ
อืมพี่ถามหน่อยในตัวซีดีเองเนี่ยในเพลงนี่ที่บอกว่ามีท่าเต้นเยอะมาก
ครับ
แล้วมันมีท่าไหนที่เป็นแบบ signature ที่แบบพอดูเพลงนี้มันจะมีท่าแบบท่าประจำอย่างพี่บีเขา
มีมะมีมะ เข้าฮุกแล้ว
มีครับ
จะมีท่าเขาใช่ไหม
เข้าฮุกแล้วต้องแบบว่าคนต้องเต้น
มีครับมีครับ
เออ
ตามซีดีมีมะ
แน่นอนครับเต้น
อ่ะท่า
มี
ได้นะ
ไหนสอนหน่อยเซ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าจะให้สอนต้องเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวเบรก
อ๋อเหรอ
อ่า
หน้ามาให้สอนท่าเต้น
ถ้า แล้วถ้าเกิดว่า
เปิดไปด้วยเต้นไปด้วยนะ
ถ้าทำไม่ได้ฉันจะสอนให้เธอเต้นท่าใหม่
แล้วให้ เออ
เออ
ท่าไหนครับท่าโยกหรือเปล่าครับผม
เด็กนี่เด็กใหม่มายังไม่ได้สอนถอนสายบัวแปดชั้นเลย
ยังไงครับ
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับมาก่อนเดี๋ยวรอเบรกก่อน
ยังไงครับ โอเคได้ครับ
เอาเบรกก่อนนะ
เจอ
อ่ะเบรก
คะ
กัน
ก่อนนะฮะ
เดี๋ยวเจอกัน
ครับ
อี เอฟ เอ็ม on tour. ให้พี่อ้วนสอนก่อน
เออ
น้องซีดีเนี่ยเพิ่งจะสิบแปดยังเด็กๆอยู่เข้าวงการเวลาเจอผู้หลักผู้ใหญ่ต้องทำยังไงให้ให้ซีดีทำตาม
ครับครับ ใช่
ออกสื่อได้ใช่ไหม
นี่กั้ง ออกสื่อได้นี่กั้งเนี่ยกั้งที่เขามาเรียนรู้ตอนนี้กั้งเป็นคนมีมารยาทมาก
พุกโกะ ใช่เวลาเจอผู้ใหญ่เขาจะยกมือไหว้แล้วก็อ่าทำความเคารพแบบว่าไหว้ครั้งเดียวเหมือนไหว้เจ็ดครั้ง
ยังไง
เออ อ่ะ
ยืนหน่อยเธอนั่นแหละเธอสอนมา
ไม่เอา
พี่อ้วนนะให้พี่อ้วน
แล้ว คือเวลา
คุณแม่เอาดีกว่า
สอนให้ซีดีทำตาม
ต้อง
เออ
นิดนึงยังไงอ่ะเออ
ทำตามด้วยนะอ่ะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมายืนอย่างนี้สมมติว่าเจอผู้ใหญ่
ครับ ครับ
ถ้าเจอพี่นุ้ยเจอเจอแบบว่าไม่ไม่ใหญ่มาก
อ่า
สวัสดีครับหนึ่ง
เออ
แต่ถ้าเจอผู้ใหญ่อย่างเงี้ยแก่กว่าพ่อต้องเจ็ดครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับ
เอาตรงๆนะ
อ่ะเจ็ดครั้ง
ครับ
อ่ะเขาเคารพมาก
เคารพมาก
สวัสดีครับ
ครับหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นี่พูดตรงนะ สอนดีกว่าพี่คุณแม่สอนอีกจากต้นฉบับอีกเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยนะพี่ซีดีทำท่าคอกไหว้พวกเราเนี่ย
ถือถือเป็นเด็กมีมารยาท
ใช่
เอออนาคตดีแน่นอน
พูดเลยว่า ไม่ไปไหนก็ไม่เลยเมื่อกี้เนี่ยทิ่มตาเลยนะ
พอกั้งเขามีมารยาทไปแล้วซีดีก็มี
เออ
ครับ
เป็นเด็กมีมารยาทอีกหนึ่ง
เพราะว่า
ใช่ครับ
เมื่อ
คน
ผมอยากเป็นเด็กมีมารยาท
กี้ซีดีนี่ยิ่งกว่ามีมารยาทอีกนะเอาอกเอาใจเก่งมาก
แล้วเวลาขึ้นคอนเสิร์ตทุกครั้งแขกเยอะๆคุณผู้ชมแฟนคลับเยอะๆเป็นร้อยเป็นพัน
ครับ ครับ
ต้องเก้าครั้งแล้วก็ครับ
ครับ
ต้องเก้าแล้วทุก
ครับแน่นๆเหรอ
ครับ
ทุกครั้งที่ขึ้นคอนเสิร์ตจำคำคุณย่าไว้
อ่
ครับ
อ่
จะต้องเอาคำ
า
า
นี้ไปใช้
เออ
จะต้องเอาการกระทำแบบนี้เป็นการให้เกียรติ
ถอนใส่บัวเก้าชั้น
เก้าชั้น
เก้าชั้นกันเลยทีเดียว
แล้วก็ตบแถวตรงบ๊อบ
เออ
บัฟเลยโอ้โหอยู่เลยนะครับผม
เมื่อกี้เนี้ยเอาลงนะเมื่อกี้นั่งนั่งดูอยู่อย่างงี้หน้ากับฟาดทีวีมันกระเด้งมาแรงมากจริงๆเมื่อกี้รับไม่ทันนะพี่ เมื่อกี้เนี่ยพูดตรง
อ่ะ ถึงเวลาที่ซีดีต้องสอนพี่อ้วนเต้นแล้ว I miss you
ๆอ่า
ได้ครับ
อ่ามาเลยเดี๋ยวจัดให้เอ๊ใครเอาเพลงซีดีไป
คือถ้าเป็นแบบว่าย่อ
อ่ะไปฟังท่อนฮุกก่อนไหมอ่ะ
อ่าได้ครับผม
ไม่ไม่ไม่อ่ะให้ให้ซีดีเริ่มสอนก่อน
มีไหมเนี่ยฟัง อ่ะ
ใช่ครับ
สอนแบบไม่มีเพลงก่อนได้ไหม
คือถ้าย่อมาจากคำว่าฉันคิดถึงเธอครับผม
เออ
อ่า
อันนี้คือฉัน
ฉัน
ฉัน
คิดถึง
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 อะไรไหนยังไง
คิดถึงนี้ครับ
ยืน
คิดถึง
คิดถึง
ครับ
อ่ะอ่ะ
ฉัน
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมีมารยาท
ฉัน
คิดถึง
ไม่
นะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ต้องไม่ต้องไม่ต้องฉั
ฉั
น
น
อ่านิ้วโป้
คิด
คิดถึ
คิดถึ
ที่
ง
ง
ชี้อันนี้กลางครับ
คิด นิ้ว
คิดอ่านิ้ว
นิ้วกลางนิ้ว
กลาง
กลาง
กลางนิ้วกลาง
แล้วก็
เดี๋ยว
เธอ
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 อ่าครับผม
เดี๋ยวเอาใหม่
ฉั
ฉัน
น
ฉัน
ฉัน
คิดถ
คิดถึ
ึ
ง
คิดถึงเธอ
งเธอ
ครับผม
โอเค
ฉัน
อ่ะ
คิดถึงเธอ
ฉัน
ให้
พอพอเต้นเข้าไปมีมีเพลงเพิ่มความเหลือเข้าไปครับผม
เออ
อ่าอ่าเลื่อยด้วย
เหลือไปด้วย
เพิ่มความเรื่อย
อ่ะ
เหลือไปด้วย
ฉัน
อ่า
คิดถึง
คิดถึ ง
ถึง
อ่าเลื่อยกูต้องฉันต้องเลื่อยเธอ
เธอ เออ
นะครับ
โอ้ยแต่ละยากเหมือนกันเนาะให้ซีดีโชว์ก่อนโอ
โอ้โห อ่ะ
อ่าได้ครับ
เคไหม
โอเค
อ่ะหนึ่งสอง
I miss you I miss you I miss you อยากบอกว่าคิดถึงเธอทุกเวลา ตั้งแต่วันนั้นที่เราได้สบตา I miss you และฉันจะคิดถึง จำได้เลยครับง่ายมาก
ประมาณนี้ เอ
ดูครั้งแรกปุ๊บเต้นได้เลย
อ
ง่ายๆภาพดีแล้วก็ท่าดีน้องดีจริงๆเมื่อ
ว่า
พริ้วมากเลยมาดูพี่อ้วนเดี๋ยวดูพี่อ้วน
กี้นี้เออ มา มาดูแม่อ้วนของ
ได้ครับ
มา
เรา
จัดไป
ดูพี่
I miss
เลยครับผมโอ้โห
อ้วนเออ
you I miss you
อยากรู้มากเลย
miss you miss you
คุณแม่แล้วเออ
อ่ะดูนะฮะดู
เดี๋ยวจะเปิดเปิด
ครับ
ดูดู
เพลงให้คุณแม่อ้วนเต้นนะคะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
ครับ
อย่าเพิ่งพร้อมไหมคะคุณแม่
อ่ะนะ พร้อมไหมฮะ
พร้อมพร้อม
พร้อมต้องตั้งท่าไหมคะ
ถ้าพร้อมแล้ว เออพร้อมแล้วนะฮะหนึ่งสองสาม
อันนี้อันนี้สองสาม
I miss you I miss you I miss you อยากบอกว่าคิดถึงเธอทุกเวลา I miss you I miss you I miss you ตั้งแต่วันนั้นที่เราได้สบตา I miss you และฉันจะคิดถึงเธอเรื่อยๆไป จนกว่า
ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ ยิ่งกว่าได้ครับผม
คุณย่าได้ไหม
ไม่มีความสามารถบอกเลยว่ามันจะต้องใช้หูฟังเพลง
เออ
โอ้นี่ขนาด
เออ
หาที่จะต้อง
ไม่มีความสามารถนะครับผม
หาที่จะต้องต้องต้องโยกแล้วก็เอวจะต้องร่อนแล้วก็
ครับ อ่า
I miss you แล้วหน้าตามันจะต้องเป็นแบบอะไรไปทั่ว
เออ และเขาให้ใช้นิ้วกลางชี้ไปที่ขมับไม่ใช่ชี้มาอย่างนี้
แค่นี้แค่นี้พอแค่นี้พอ
นึกออกไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
คิดคิดตรงนี้พอครับไม่ต้อง
ก็มันแบบ
ชี้แค่นี้แบบจับจับเออแค่นี้
ไม่ต้องยื่นออกไปครับผม
เออ
I miss you I miss you I miss you อย่างนี้
อ่านิ้วนิ้วชี้ครับผมนอนชี้นิ้วชี้
แค่นี้ไม่ได้คุณแม่
เออเหรอ
เออเป็นเป็นนิวชีดีกว่าจะน่ารักกว่า
ครับ
เออ
ดูอโนเนะกว่า
ครับผม
เอางี้น่ารักน่ารักแบบนี้เพลงน่ารักน่ารักแบบนี้หาฟังได้แล้วนะฮะ
ครับ
เออ
I miss you แล้วก็สองวันที่สองที่จะถึงนี้จะมีถ่าย เอ็ม วีด้วยใครอยากมีเพลงนี้ไว้ไว้กับตัวเองดาวน์โหลดยังไงฮะ
ใช่ครับผม ครับผมดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับผม
แล้วกดออก
ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้า
ครับผมแล้วกดวางสายครับ
กดออก
อ๋อออกสิ
โอ้ยโทร โทรครับผม
แล้วกดโทรออกนะฮะ
กดออก
ครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดได้แล้วที่ เค เค Box และ iTunes Store ครับผม
อ่า
อ่านอกจากงานเพลงชุดนี้เห็นบอกว่ามีละครด้วย
ใช่ใช่ใช
ใช่ครับผมต่อนนี้กำลังถ่ายละครเรื่องจัดรักอยู่ครับ
อ่าดี
มี
อืม
ดี
พี่บี้ด้วยพี่หนูนาเล่นด้วยแล้วพี่ดาริงครับ
ดีดี
เคยมีคนหนึ่งจะเล่นนี่เรื่องเนี้ย
ครับผม
ใช่
เออ
ใช่
พี่บี้
แล้ว
แล้ว
เป็นไงบ้าง
แล้วคิวไม่ได้
มันยังไง
อ่ะ
พี่บี้เป็นไงบ้างพี่บี้
อ้าวเหรอครับ
ซีดี
โอ้ยพี่บี้เหรอครับ
เออ
นิสัยดีไหม
น่ารักมากครับผม
เออมีคุณค่าไหม
อืมมีคุณค่า
มี
อ่ะ
นิสัยดีมี
คุณค่า
นิสัยดีครับ
คุณค่า
มีคุณค่า
คุณแม่คุณแม่อ้าปากครับทำไม
คุณค่าอะไรครับ คุณค่า
พี่บี้เนี่ยนิสัยดี
ใช่ครับ
มีคุณค่า
อ่ะอ่ะ
เออ
นิสัยดี
คบกับใครก็ยาว
ครับเขาเออยืนยาวมากเลย
ยืนยาว อ่า ถูกต้องไหม confirm นะว่าเขานิสัยดี
ถูกต้องครับ ดีมาก
เออ
ครับผม
แล้วซีดีนิสัยดีอ่ะให้พี่อ้วนลองวิเคราะห์หน่อยว่าเขาเป็นคน
วิเคราะห์
อ่า
นิสัยเป็นไง
คบยาวแต่นิสัยไม่ค่อยดี
ผมยังตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับ
ให้พี่เก๋อธิบายแล้วกัน
ถ้าไม่ตะถ้าไม่ทันก็ไปถามพี่เบนชลาทิศก็ได้
พี่เป็นเหรอครับ
ความหมายของคำว่านิสัยดี
ครับ
เออ
แต่คบยาวพี่
อันนี้อันนี้อันนี้สอนพี่กั้งไปหรือยังครับ
พี่กังพี่กัง
กั้งพี่กั้งนี่
ยังใช่ไหม
รู
ก็พี่อ้วนวิเคราะห์แล้วพี่กั้งเป็นเป็นไง
้ อ่านิสัยดีคบยาวมีค่า
เออและซีดี
มีค่า
นิสัยอ่านิสัยไม่ค่อยดีแต่คบยาว
ครบยาว มีค่าไหม
ไม่ค่อยมีค่า
ดูได้ยังไงพี่เขาอย่างนั้นอ่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยววันที่
ครับ
เอ่อซีดีเดี๋ยวถ่าย
สอง
เอ็ม วี เสร็จแล้วที่สอง
ครับ
มาอีกรอบหนึ่งได้ไหมเออเอา
เออ
เออ
มาอีกเนาะมาอีกเนาะ
ได้ครับ ได้เลยครับ
เออ
เออจะได้มา
อยากมามาก
เดี๋ยวว่ากัน
พูดถึงเรื่องเอ็มเอ็ม
สนุกสนาน
วี กันด้วยเนาะ
ได้ครับ
แต่แน่นอนคือ I miss you วันนี้ฟังได้แล้วดอกจัน
ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับผม
กดออก
นะฮะ ดาวน์โหลด
โทร
ด้วย
ได้แล้วตอนนี้อ่ะฝากสุดท้ายฮะ
ออกด้วยครับผม ครับผมก็ฝากเพลง
ฝากเพลงหน่อย
I Miss You ด้วยนะครับผมก็เพลงแรกตั้งใจทำมากๆเลยแล้วก็ได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมในเพลงนี้เยอะๆมากเลยก็รู้สึกว่าเป็นเพลงของผมมากๆก็ทำเต็มที่มากๆก็ฝากดาวน์โหลดด้วยละกันนะ
นะ
อ่
ครับ
นะฮะ
อ่าเป็นน้องที่หน้าตาดีเต้นเก่งนะคะอ่าแล้วก็
า
เป็นคนอีกคนหนึ่งที่น่าจะโด่งดังในวงการเพลงในวงการบันเทิงบ้านเรา
อืม
น้องซีดีนะคะ
แม้ว่าจะนิสัย
ครับ
นิสัยแบบว่าไม่ค่อยดีแต่ว่า ไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีค่าแต่คบใครคบยาว
ครับครับครับได้เลยครับเต็มที่เลยครับ
เอาล่ะเราลาคุณผู้ชมใน Green Channel ก่อนแล้วกันนะหมด
อ่าด้วย
เออ
เวลาแล้วจริงๆ
ด้วยท้าท่าไหว้ลาไปเลยเมื่อกี้เก้าชั้นดาวผู้ชมด้วย
เออ
อ่ะยืนขึ้นมาว่า
เก้าเลยเห
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เก้า
รอครับ
เราส่งตัวแทนเป็นซีดีลาคุณผู้ชมใน
ชั้น
Green Channel
อ่าเชิญ
เชิญค่ะ
เออ
ยืนกันเลยค่ะเก้าชั้นเลย
เอาเก้าชั้นหรือเอาสามชั้นก็พอมั้ย
กล้องกล้องไหนกล้องไหนกล้องไหน สามชั้นสาม
เก้าเก้าเก้า
เก้าชั้น
ชั้น
เก้าแล้วก็แบบแถวตรงด้วยอ่านหนึ่ง
เลย พอเก้าชั้นปุ๊บเนี่ยโอ้โหยอดดาวน์โหลดพุ่งเลย
ปั๊บ
เออ
ผมไม่ผมไม่ทำก็ไม่ได้แล้ว
อ่ะ
ไม่ได้
เนี่ยมาถึงตรงนี้
คุณผู้ชมฮะเราลาคุณโอ้โห
โอ้โห
ไป
ต้อง
ต้องครับผม
คุณผู้ชมฮะเราลาไปก่อนแล้วกันนะ
กล้องจับหน้าสิจับหน้า
เราลาไปด้วยการล่ำลาจากซีดีเก้าชั้นนะฮะวันนี้
ครับผม
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่
สี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ด แปดเก้า
สวัสดีค่ะสวัสดีฮะขอบคุณ
สวัสดีค่
บ๊ายบายค่
ซีดีด้วยนะฮะขอบคุณด้วย
ะ
ะ
นะฮะเอาล่ะขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยที่ติด